สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แต้มจะขอมาเปิดบ้านนะคะ บ้านสวนของเรานะคะ แต้มของแต้มกับแจมนี่แหละ บ้านสวน สวนไทยนะส่วนใหญ่จะเป็นของไทยปลูกผักพืชไทยหมดเลย แล้วก็อยู่ตรงใจกลางเมืองฟลอริดาด้วยนะคะฟลอริดานี่ใหญ่นะคะ แต่ว่าเราจะอยู่ส่วนทางใต้ของฟลอริดาก็ค่อนข้างแออัดนิดนึงแต่ให้ดูบรรยากาศว่ามันแออัดยังไงนะคะ วันนี้พอดีเป็นวันเก็บขยะนะคะ ดูไอ้ถังที่อยู่ข้างหน้าบ้านดำๆๆๆๆๆนั้นคือถังขยะ หมดเลยนะ อันนี้คือหน้าบ้านปกติเนี่ยมันจะมีถนนหน้าบ้านและก็ถนนหลังบ้าน หลังบ้านเขาเอาไว้เก็บขยะ แต่ที่นี่ถนนตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นหมู่บ้านที่คนเช่าหมดเลย มันก็เลยจะมีแต่ถนนเส้นเดียวเก็บแต่หน้าบ้านอย่างนี้นะคะ ไปดู บ้านสวนของเรากันเลยนะคะ เริ่มจากตรงข้างหน้าเลยนะคะ ตรงนี้แต่จะปลูกตรงใต้ร่มเนี่ยนะคะ เป็น มะเขือพวงนะคะมะเขือพวงปลูกไว้เฉยๆนี่แหละมันเยอะนะคะ เพราะเม็ดมันเยอะแล้วก็มีฝั่งด้านหน้านี้ก็จะเป็น ตำลึง แล้วก็ต้นดอกบงดอกไม้นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ ป้ายเข้าหน้าบ้าน ดับให้ดูฝั่งนี้ อันนี้เป็นบ้านแฝดนะคะ มันมีสองเลขที่ ก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีมะเขือพวง เมื่อวานมีคนประเทศเฮตินะคะ เฮเชียนเนี่ยเขามาขอมาขอเก็บใบเนี่ยใบมะเขือพวงนะเขาบอกแต่เมื่อเลยถามว่าเอาใบอะไรเอาไปทำอะไรคะเขาบอกเอาไปทำทำชานะคะ เอาไปชาต้มกินแก้มะลงมะเร็งอะไรเขาก็ว่าโอ้ดีเหรอ แต่ก็เลยยกเอาไปทั้งต้นให้เขาไปต้นหนึ่งเมื่อวานนะคะ นี่ก่อนจะเข้าหน้าบ้านนะคะ จะเห็นว่าแต่ติดป้ายแต่ก่อนเนี่ยแต่จะเป็นป้ายมือลายมือเขียน แต่ตอนนี้ก็เลยอัปเดตขึ้นมาหน่อยเลยพิมพ์เอานะคะ แต่ว่ามันทำให้คนส่งของเนี่ยประทับใจยังไง ประทับใจมากเขาเห็นแต่แล้วเขาก็คุยกัน เราก็คุยกันเขาก็ประทับใจ เนี่ยแต่เขียนบอกว่าถึงคนส่งของนะคะ please open the fence and drop the package E S ตัวนี้ก็คือถ้ามีเยอะนะคะ inside inside for us ก็คือ ช่วยกรุณาเปิดประตูนะคะ เปิดรั้วเนี่ยเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาของไว้ข้างในให้เราด้วย um, we are truly appreciate your amazing work ก็คือก็ พวกเราเนี่ยขอบคุณซาบซึ้งในน้ำใจของคุณมากในการทำงานที่ดีของคุณมาก งานที่ amazing ของคุณมากค่ะ thank you แล้วก็รูปแมวแมวยิ้มนะคะ ก็ให้แบบเหมือนน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้เขาทำงานในวัน สร้างรอยยิ้มให้เขาว่างั้นเนาะ
ในที่สุดก็ได้เวลาเปิด พระอบนะคะ หรือว่าเปิดบ้านทาดา ภูมิใจเสนอมากเลยค่ะ ความสุขของเราอยากให้มันส่งพลังงานความสุขถึง ทุกคนที่ดูแต๋มอยู่ด้วยนะคะ
เริ่มจากฝั่งซ้ายมือของเราเลยนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปแรกๆของแตมจะมี ต้นไผ่ต้นเนี้ยซื้อมาแล้วก็แรกๆเนี่ยจะเห็นน้องแมวมาช่วยขุดนะ <laughs> อันนี้เป็นต้นไผ่สีทองเขาบอกว่าปลูกไว้หน้าบ้านมันจะโชคลงโชคดีอะไรที่จริงก็ไม่ได้เชื่อเรื่องความโชคอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามาปลูกเพราะแจมชอบต้นไผ่นะคะ เราปลูกแล้วก็มากันไว้ให้มันสูงกว่ารั้ว เพราะมันจะได้คนจะได้ไม่มองเห็นเรานะคะ แล้วเราก็ปลูกต้นมะเขือพวง แต่มันก็ปลูกมะเขือพวงเนี่ยคือเพราะมันเล็กแล้วมันเยอะนะคะ เอามาจากเมืองไทยนั่นแหละ แล้วก็ก็เลยปล่อยให้มันสูงอย่างนี้นะคะ สูงเพราะว่าอย่างที่บอกเอาให้มันเป็นแนวไป เอาให้เป็นแนวไป เพราะว่าจะได้กัน กันคนนะคะ ไม่ให้มองเห็นนะคะ เพราะว่ามันเห็นไหมหน้าต่างบ้านเรามันเปิดเลยเราเราก็อยากเห็นสวนของเราเราก็ไม่อยากให้เห็นคนมองเห็นเรา ตลกมากตะกี้มีคน Amazon มาส่งของแล้วแต่ก็เขาเปิดประตูเข้ามา เขาก็ตกใจนะคะเขานึกว่าเฮ้ยเขานึกว่า โอ้ยเธอทำใจหายใจคว่ำหมดเพราะว่าแถวเนี้ยมีมีมีมงมีหมาเยอะเวลาเปิดประตูเข้ามาอย่างเงี้ยโดนหมากัดอะไร ก็เลยบอกขอโทษขอโทษเข้าไปนะคะ ที่จริงถ้ามีหมาเนี่ยเราจะต้องติดป้ายไว้ be aware of dog นะคะ ก็คือบอกไปเลยว่าเออระวังนะ เดี๋ยวจะมีหมา โอ้กลับมาไม่เขาหัวใจวายขอโทษมากๆเอาต่อนะคะฝั่งนี้ <laughs> ตลกตะกี้ไม่ได้ตั้งใจมากเลย ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ก็ดัน อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าเราเนี่ยแหละแล้วก็ป้ายร้านอาหารเดิม แล้วก็มีดอกมงดอกไม้นิดๆหน่อยๆฝั่งนั้นก็มีต้นมะยมด้วย นี่ มะละกอมะม่วงกะเพรากะเพราบ้านนี้เยอะมากเพราะกินแต่กะเพรานะคะ มันเกิดอยู่ดิ มันเกิดอยู่ทั่วมันเกิดไปหมด ชบานะคะ นี่ก็กล้วยขยายออกมา แล้วก็มีอะไรอีกอะ ดอกกุหลาบกุหลาบเนี่ยถ้าซื้อดีๆสวยๆมันไม่ติดนะ อันนี้ซื้อต้นขี้เหร่ขี้เหร่เอามาแล้วมันติดนะคะอันนั้นก็มะละกอปลาไหลไม่รู้นะคะ แต่ว่ากรอบก็เลยเอามาปลูก นี่มีดอกคงดอกเข็มนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะ พยายามทำน้ำหมัก แสงอาทิตย์อะไรสักอย่างเขานั่นแหละ ลองทำดูตาม YouTube วิวนี้ก็สวย นะ อันนี้เป็นมุมมองมุมหน้าบ้านมันแต่ไม่นอนอาบแดดแจมนอนอาบแดดบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้ เนาะในต้นมะยม ต้นมะยม นะคะ อันนี้ข้างบ้านยังไม่ดูแล้วกันข้างบ้านมันยังแบบรกๆอยู่นะคะ ยังรกเพราะว่าพอดีท่อน้ำเสียนะคะยังซ่อมอยู่แล้วของมาไว้ข้างบ้าน มุมอ่าอ่านหนังสือหนังสือมุมอะไรก็ว่าไปตอนนั้นจะมีกระด้งห้อยเนาะนี่ไม่ได้เอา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 กระด้งออกเพราะลมมันแรงนะคะ ซึ่งถ้านั่งจะมองเห็นแบบนี้นะคะ เหมือนคนแก่เลย น้องนั่งดูวิวนะคะ ก็จะนั่งชิลๆอย่างเงี้ย เห็นวิวแบบนี้นะคะ ถ้ามีคนมาส่งของก็จะตกใจอีกยายป้าเนี่ยมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ย <laughs> ตลก โอ้ย มาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ มุมนี้ก็เพิ่งย้ายออกจากจากพื้นแล้วเอามาลงใส่กระถางไว้ กระถางไม่ใช่กระถาง กระถางมันแบบเยอะเกินไปก็ใช้ไม่หมดก็ เอ้ย มีไม่พอก็ต้องเอาไปซื้อของแบบถูกๆมาลองดู มันมีที่หิ้วก็เลยเอาลองมาใช้นะคะ อันละห้าเหรียญ ถ้าไปซื้อกระถางก็หมดเยอะเหมือนกัน มีต้นชบา มีพริกขี้หนูสวนนะคะ อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ มีต้นหลังบ้านใหญ่กว่านี้นะคะ พริกขี้หนูสวนเยอะมาก แต่ว่ามันไม่ค่อยดกนะคะ แต่หวานๆไปแหละ อู้ แล้วก็มีสะระแหน่ สะระแหน่เนี่ยปกติจะสวยกว่านี้นะ แล้วทีนี้ แต่เอาไว้กลางแดดเกินไปแล้วมันไหม้ มันไหม้ มันไหม้นะคะ มันไหม้ไหม้ เราอันนี้เหมือนกัน อันนี้ต้น โหระพาฝรั่งนะคะ มันคล้ายๆกะเพราโหระพาฝรั่ง กลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ฝรั่งหรือเวียดนามนี่แหละ จะไม่รู้ แล้วก็มีต้นมะยมมะยม มุมนี้จะเป็นมุมเพาะพันธุ์เล็กๆนะคะ เห็นไหม แต่มันกำลังลงอันใหม่ แต่ก็เอาเพาะไว้ยืนอยู่ใต้ร่ม แล้วก็ มะเขือพวงนะคะ เยอะมากเลย มันต้นมันใหญ่มากแหละ แต่ลูกมันยังไม่เยอะ อันนี้ก็ออกมาแล้วส่วนหนึ่ง กำลังให้ผลดก หรือเปล่า อันนี้ก็กำลังออกมาเหมือนกันนะคะ มา ส่วนนี้ อันนี้ชอบ หอมเปรย์นะคะ หรือผักชีใบเลื่อย หรือภาษาอังกฤษว่า cilantro นะคะ แล้วก็มี ฟักทองแตงกวา นี่ก็ เบี้ยของของเปนะคะ cilantro นั่นเอง น้อยหน่า เม็ดเอามาจากไทยนะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้กระถินนะคะ ที่ไปเก็บอยู่ทางด่วน แล้วก็อันตรายนะคะ อย่าไปทำเก็บบนทางด่วน แล้วก็อาจจะถูกจับได้ <laughs> อย่าหาทำนะคะ แต่มันค่อนข้างที่จะบ้าๆบอๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นต้น เงาะ เงาะนะคะ ต้นเงาะเอามากินแล้วก็เม็ดเพาะไว้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตะไคร้นะคะ เพิ่งเอาลง ตะไคร้ที่นี่แพงมาก สามสี่หัวนี่ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็เลย กินแล้วก็มาแช่ไว้แล้วก็มานี่ปกติจะซื้อแช่แข็งกิน อันนี้ก็เลยลองมาปลูกดู อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่อีก มีต้นมะขามด้วยนะคะ ยอดมะขาม มะขาม อันนี้ภูมิใจเสนอมาก รักที่สุด ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร อ่า มะกรูดนะคะ ย้ายบ้านมาสองรอบ แล้วก็ย้าย เดี๋ยวย้ายออกย้ายเข้าประมาณ สามสี่ กระถางแล้ว เกือบตายนะคะ มีพี่ๆเขาให้มาสองต้นนะคะ ต้นหนึ่งตายนะคะ เพราะว่าตอนที่ย้าย โนอาช่วยย้าย แล้วก็ เราก็ดูไม่เป็นด้วยแหละ ทีนี้ก็ย้ายมามันก็ขึ้นลงขึ้นราใส่ดินผิดนะคะ มาพอดีมาเปลี่ยนลงกระถางใหม่ เปลี่ยนดินใหม่ใส่ปุ๋ยใหม่ อู้ยงามนะคะ ทีนี้งาม แล้วต่อมาก็คือผักขานะคะ ผักอะไรที่พูดเพราะผักขาค่ะ ชะอม ภาษาอังกฤษไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ อันนั้นกระโดนนะคะ กระโดน ต้นกระโดน แล้วก็มีสะเดา สะเดาภาษาอังกฤษเรียกว่านีมนะคะ นีม แล้วก็กระชายนะคะ ซื้อมากระถางใหญ่นี้แล้วมันแตกแล้วก็เลยมาแยกออกมาใส่กระถางเล็กอีก แล้วนี่ก็ต่อผักติ้วนะคะ ผักติ้วเอาไว้กินกับลาบ มาต่อนะคะ นี่ก็มีไผ่นะคะ ปลูกไผ่แล้วยังไม่เกิดยังไม่นั่น แต่นี่ยี่หร่า ยี่หร่าเกิดช้ามากเลยนะคะ กว่าจะได้กินแต่ว่าได้กินแล้วก็คุ้มนะคะ มา สามสี่ ต้นนี่แหละ เอาเม็ดมาเยอะมากแต่กว่าจะพอติดนะคะ ลุงที่บ้านให้มานะคะ มีมะม่วง มะเขือพวงอีกแล้วนะคะ พอปลูกแล้วมันสูงดีแล้วก็ มัลเบอรี่ มัลเบอรี่ หรือว่าต้นหม่อนของเรานั่นเองนะคะ มาโซนี่ มะเขือพวงอีกแล้ว มะเขือพวงเยอะมาก สองร้อย ต้นนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ ยี่สิบ ต้น แล้วก็ชายานะคะ กินอยู่ประจำ ชายาก็จะมีเยอะเพราะมันปลูกง่ายติดง่าย แล้วก็เอามาผัดมาใส่แกงมาใส่อะไรเงี้ย มันเหมือน เหมือนต้นชูรส เขาเรียกว่าต้นชูรสด้วยเนาะ อันนี้เป็นตัดต้นออกแล้วมันเน่านะคะ เขาเรียกอะไร พะพายาแหละ ก็คือมะละกอนะคะ แต่มันกำลังจะออกดอกใหม่ ก็อันนี้เป็นต้นเก่า มัน มันจะนั่นเนาะ แล้วก็อีกต้นนึงต้นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็ก พยายามจะตัดไม่ให้สูงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเก็บมันยอดไม่ได้ เวลานั้นก็เก็บยอดมาต้มทีละเท่าที่ทำได้ แล้วก็เก็บแช่ฟิตแช่ฟิตไว้ แล้วค่อยมาแกงพร้อมกันนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านแล้ว มุมนี้ก็กระเพรา กะเพราล้วนๆนะคะ กะเพราเยอะมาก เมื่อวานก็ผัดกะเพราไปสามรอบนะคะ กินกะเพรากันทุกวัน แล้วก็มีมะพร้าว มีย่านางนะคะ ย่านางก็ซื้อมาแพงเหมือนกัน ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทบ้านเรา นะ ยี่หร่า บักทันนะคะ บักทันคือพุทราจีน แล้วก็ผักไส่คือมะระนะคะ มะระขี้นก แล้วก็ย่านางอีกแล้วนะคะ กะเพราอีกแล้วนะคะ อันนี้แจมเอารั้วเก่ามาทำเป็น เป็นฮานนะคะ เป็นระ เป็นรางร้านอะไรเนี่ยแหละ กำลังจะปลูกแตงกวานะคะ จะให้มันพันๆขึ้นไป เรียกข้างบ้านนะฮะ เป็นแนวไปอีกแล้วนะคะ ปลูกเพราะเอามันเกิดง่ายอะนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือพวง เพี้ยเยอะมาก มดเยอะมาก ดูแลยากนะคะ แต่ว่าก็ทำเพราะใจรัก อ่า อันนี้ผักหวานนะคะ ผักหวานบ้าน พี่คนไทยเขาให้มา คุณยายนะคะ ยายตุ่ม มีมะนาวด้วย อันนี้มามะละกอ น่าจะผิดเพศนะคะ แต่ไม่เป็นไรเอาไว้นี่แหละ แล้วก็ไปดูหลังบ้าน หลังบ้านยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เป็นทางข้างบ้าน นี่เป็นหลังบ้านของเรานะคะ หญ้าเกิดเยอะมาก หญ้าโตไวกว่าผัก ก็ต้นไม้นะคะ อู้ย เนี่ยค่ะ นี่คือหลังบ้านของเรา รกหน่อย เนาะ อันนี้อะโวคาโดค่ะ ต้นนี้ประมาณสามปีแล้วปลูกจากบ้านแม่ย่า ปลูกจากแม่ย่าสองปี แล้วมาลงนี้อีกปีหนึ่งสามปี ได้แค่นี้แหละ อ่า แล้วก็ บักซิดานะคะ ฝรั่งหรือกวาว่า นี่ เนาะ อันนั้นตามแนวบ้านนะก็ปลูกสลับกัน มะพร้าวมะม่วง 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 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ชัยยา กล้วยนะคะ มีผักบุ้งกระจ้องกระแจง มะเขือพวงอีกแล้ว ปลูกง่ายสุด แต่ไม่ได้กิน <laughs> เลย นะ อันนี้ก็ทำฟืนนะคะ เก็บฟืนไว้ไว้ใช้เวลาปลาเผาทำถ่านทำอะไรนี่แหละเนาะ ทำใช้ชีวิตแบบบ้านๆเรา ให้ดูมุมนี้นะคะ มุมนี้คือมุมสุสานน้องหมา เอ้ยไม่ใช่น้องแมวนะคะ น้องแมวทั้งสี่ตัวที่ตายไปก่อนหน้านี้นะคะ น้องมอคค่าก่อนตัวแรก แล้วก็ตามเรียงตามลำดับนะคะ น้องลิ้นจี่ น้องตาโก้ แล้วก็น้องแมงโก้ หรือน้องมะม่วงนั่นเองเนาะ แต่ก็ปลูกดอกมงดอกไม้นี่แหละ มีไอ้มะรุมมันก็ร่วงลงมานะคะ เอาไว้บรรไว้ให้ความทรงจำนะคะ เพราะไม่มีอะไร แล้วก็ต้นมะรุม แล้วก็มีตำลึงนิดๆหน่อยๆ ฝั่งนี้ก็น้อยหน่านะคะ ปลูกไว้น้อยหน่า ก็นี่ก็เป็นมะยมนะคะ แก้วมังกร มะละกออีกแล้ว หลังบ้านพยายามจะไม่ปลูกอะไรเยอะจะกะว่าให้เป็นแบบร่มๆแล้วไว้นั่งนั่งสมาธิมันจะเงียบกว่า นั่งแบบพักผ่อนหย่อนใจขนมขนุน อันนี้คือไม่เยอะนะ <laughs> แต่อยากอยากทำให้เยอะกว่านี้แหละ แต่ไม่กล้า ไม่ใช่ไม่กล้า นี่ฝั่งนอกบ้าน ข้างบ้าน
มองจากทางนี้ก็จะเห็นออฟฟิศแจมนะคะ ออฟฟิศแจมจะอยู่หลังบ้านสุดเลย เนาะ แล้วก็มีที่นั่งดูวิวนะคะ สองเท่า
โอเค แค่นี้นะคะ อันนี้คือบ้านสวนของแต๋มและแจมนะคะ เราเองก็พยายามใช้ชีวิตแบบว่า เราก็พยายามรู้ตัว เราก็รู้ตัวตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตให้แบบว่าสมถะแล้วก็เรียบง่ายเท่าที่สุดเท่าที่จะ แบบทำได้เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของ เอ่อทำตามที่เรา เหมือนแบบว่าสังเกตแล้วก็ศึกษามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรายิ่งเห็นคนคนที่ยิ่งเจริญ ไปข้างหน้าเนี่ยมั่งคั่งแล้วก็เจริญทั้งกายใจทรัพย์สมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่เริ่มต้นที่ด้วยความสมถะเนาะเราเองก็กลับมาย้อนดูชีวิตของเราแล้วว่า ความสมถะของเรามันอยู่ตรงไหนนะคะ balance ความความสมดุลของชีวิตของเรามันอยู่ตรงไหนนะคะเราไม่ต้องไปวิ่งตามคนอื่นไม่ต้องไป แต่แต่ไม่ใช่แบบว่า ไม่วิ่งตามแล้วจนจน ไม่ทำอะไรเลยอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะบางครั้งนี่คือว่าเราต้องให้รู้แหละว่าถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็ไม่พัฒนาอีกแต่ถ้าเราวิ่งตามจนเหนื่อยเกินไปเราก็วิ่งตามเยอะเกินไปเราก็ไม่รู้จุดยืนของตัวเองนะคะต้องเอาให้ดูให้แบบเหมือนกับว่า เอ่อรู้ตัวเองมีสติรู้ตัวเองรู้สมถะรู้สถานะ รู้ รู้ตัวแล้วก็ รู้โลกนะคะทันตัวเองทันโลกแล้วก็ทันคนนะคะนี่คือสิ่งที่แต้มเองพยายาม แต้มกับแจมเองพยายามแบบ ยึดเป็นคติในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามแล้วก็มาชม บ้านสวนของแต้มและแจมนะคะก็ พยายามจะ <laughs> ทำคลิปดีๆไม่รู้บางครั้งคิดคอนเทนต์ไม่ออก เดี๋ยวน้องๆคนไหนพูดถามเรื่องเรือสำราญให้ทำคลิป Daily Vlog ของเรือสำราญเนี่ยแต้มก็คิดหนักอยู่นะเพราะว่า พี่แต้มเองไม่ได้ทำงานเรือสำราญแล้วแล้วคนช่วงนี้ไม่ได้มีใครไปทำงานเรือสำราญแล้วมันก็หาข้อมูลยากนิดนึงนะคะก็แต่ยังไงก็จะพยายามทำคลิป มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ หวังว่าจะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ